สวัสดีครับก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับแม็กครับอ่าช่อง macthegang นะวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเพราะว่าที่กรุงเทพอ่ะมีเรือลำหนึ่งมาจอดอยู่ที่ท่าเรือ คลองเตยซึ่งเรือลำนี้เป็นเรือที่ขายหนังสือและเดินทางมาแล้วรอบโลกนะก็เลยอยากจะพาทุกคนเชิญชวนทุกคนมาดูว่า อ่าเรือลำนี้จะมียังไงจะหน้าตาเป็นยังไงและข้างบนจะมีหนังสืออะไรยังไงบ้าง ด้านหลังนี้จะเห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์นั้นตอนนี้มาถึงท่าเรือคลองเตยแล้วอยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้เข้ามาที่ท่าเรือคลองเตยเกิดมาอายุสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย <laughs> ครั้งเข้ามาครั้งแรกเลยนะแล้ววันนี้ก็ไม่พอเรามีเรามากับสาวสวยอีกคนนึงเอ้
สวัสดีค่ะ
ยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แพทค่ะ
ชื่อแพทใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแพทค่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามเราเข้าไปด้วยกัน อยากจะบอกว่า คนเยอะมากนะตอนนี้แต่แค่แถวที่ดูอะคือคนเยอะมากเพราะว่าเราจองไว้รอบบ่ายโมงใช่ไหมแล้วก็จะต้องเข้าไป ตามรอบที่เราจองไว้คนก็เลยมาต่อคิวกันเพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะ
เออใช่ เออเออวิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เรือ Doulos Hope คำว่า Doulos เป็นภาษากรีก แปลว่าคนรับใช้และความหวัง ดำเนินการโดยองค์การการกุศลของชาวคริสเตียน เป็นองค์กรการกุศลที่นำวรรณกรรมไปสู่ผู้คน โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีผู้คนมาเยือนแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ เรือ Doulos Hope ถือเป็นร้านหนังสือลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีอาสาสมัครกว่า ยี่สิบห้า ชาติทำหน้าที่บนเรือ
นะครับ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือว่าเราเอา คิว อาร์ code ที่เราจองไว้แล้วรอบบ่ายโมงเนี่ยเนี่ย ไปยื่นให้กับพี่เจ้าหน้าที่เขาตรงนู้นเพื่อที่จะเข้าไปข้างในเพราะว่าถ้าเราไม่ได้จองไว้อะก็คือเข้าไม่ได้เพราะว่ารอบอย่างเงี้ยมันก็จะเต็มนะ อ๋อครับ
เออมากี่ท่านคะ
สองครับ
สองท่านนะคะหกสิบบาทค่ะ
นะครับ
ขอแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะด้านนู้นได้เลยนะ
นะครับ ครับ โอเค จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบนเรือกัน <coughs> นี่ด้านหลังด้านหลังของแม็กนี้ก็คือเรือ Doulos Hope นะที่ว่าขายหนังสือแล้วก็ ด้านบนนี้เลยเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะไป จะถามความรู้สึกแรกว่า จะซื้อหนังสืออะไรบ้างไหม คิดว่าจะซื้อหนังสืออะไรบ้างปะ
ยังไม่รู้ต้องไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
หนังสือเด็กป่ะหนังสือเด็กอย่างเงี้ย ซื้อป่ะซื้อป่ะ
อืมซื้อไปทำอะไร
เอา
ระบายสี
ซื้อให้ลูกไงมีลูกไม่ใช่หรอ
เออโตแล้วม
ลูกอายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่
สิบสอง
อ๋อได้อยู่เอาไประบายสี
โตแล้วมันไม่ระบายสีแล้ว
นี่แล้วก็ที่นี่นะเขาก็จะขายหนังสือตาม unit ก็คือ ยี่สิบห้า unit เท่ากับยี่สิบบาทไปจนถึง หนึ่งพัน unit เท่ากับแปดร้อยบาทราคาก็จะมีประมาณนี้นะ ก็บนเรือนี้นอกจากว่าจะมีหนังสือต่างๆแล้วอะจริงๆอะหนังสือที่น่าซื้อคือหนังสือพวกเกี่ยวกับประวัติของเรือเนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> เพราะว่า มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้ไงแล้วก็จะมีอย่างเช่นของที่ระลึกอย่างเช่นเป็นแบบตา Doulos Hope อย่างเงี้ยก็มามาซื้อกันได้นะ นี่เล่มนี้ก็มี The Voyage of the Doulos Hope อ่า เดินเดินมาก็มาเตะตากับหนังสือทำอาหารนะ รู้ไหมนี่ไม่ใช่หนังสืออาหารธรรมดาอาหารไทยด้วยนะ ไทยเลยนะรูปหน้าเนี้ย Chinese ด้วยไทยด้วยอ่ะ unit ห้าร้อย ห้าร้อย unit ก็คือราคา เท่าไหร่วะ ห้าร้อยนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนี่เขามีป้ายติดไว้แล้วก็ ข้างในนี้ถ้าเปิดมานี่ กลับไปนี่เก่งทำอาหารแน่นอน
ทำทำอาหารเป็นไหมคะ
ทำอาหารเป็นไหม เป็นนะเนี่ยแต่ได้คู่มือนี้ไปนะ อร่อยแน่นอน จริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะก็มีหลายหลายเล่มเลยนี่ก็มี Curry Secret How to Cook Real Indian อ่าอันนี้เป็นอาหารอินเดีย อย่างนี้เป็นต้น นี่ใครชอบอาหาร เพื่อสุขภาพวีแกน เอาไปทำได้เลยนะเล่มนี้สองร้อย unit แล้วก็อันนี้ อาหารเกี่ยวกับปลา fish cooking เยอะเลย ถ้าใครชอบทำอาหารนะ ลองมาดูกันได้นะ ที่ section นี้เลยนะ cookery อืม นี่ แต่ว่ายังไงก็ตามอ่ะโซนหนังสือไทยก็มีนะ อย่างเช่น ผู้พิทักษ์พลอย เอาจริงๆไม่เคยอ่านเลยนะ เนี่ยมีนะโซนหนังสือภาษาไทย ลองมาดูกันได้ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหนังสือแนวพวกศาสนาปะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนาะรู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้อย่างเงี้ย อืม นี่ ผมไม่อยากเป็น nobody เด็กเหลือขอ นี่โซนหนังสือภาษาไทยนะอยู่ตรงนี้มามาดูได้เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก section หนึ่งของหนังสือไบเบิลนะ หนังสือไบเบิลก็จะเป็นหนังสือศาสนานิดนึงอ่ะ พวกแบบคัมภีร์ของศาสนาคริสต์อย่างเงี้ย นี่เล่มนี้จะอยู่ที่ สามร้อย unit และถ้าอย่างเล่มนี้ก็จะเป็น Holy Bible เหมือนกันอยู่ที่ สองร้อย unit แต่ว่าสิ่งสำคัญฉากหลังของของของแผงหนังสือไบเบิลนี้อยากจะให้ดูนี่วิว แม่น้ำเจ้าพระยา สวยไหมโหเป็นการมาร้านหนังสือที่ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสวยมากเลยนะ แค่แค่เอาจริงๆ แค่มาดูวิวนี้ก็เท่แล้วนะ แบบว่าเอาจริงๆเอาจริงๆนะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่ได้มาท่าเรือนี้แล้วก็ได้ขึ้นมาบนเรือด้วย แล้วก็มาดูวิวอย่างนี้ด้วย เรียกว่าสุดยอดเลยนะโอเค เป็นไงบ้างวิวเป็นไงบ้างครับ
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหม
สวย
คือร้อนนิดนึงแต่ว่าก็
ไม่นิดนึง ร้อนร้อนเลย
ร้อนเหรอ <laughs> เดาว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามาตอนเย็นน่ะวิวน่าจะสวยเนาะเพราะว่าเพราะว่าพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำแบบนี้เลย
<laughs> ร้อนสุดๆ สวยมากพระอาทิตย์ตก ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ทนร้อนก่อนนะ วิวก็สวยอยู่สวยแหละ
ต้องทนต้องทน มาเราต้องทน
มาแล้วต้องทนนะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ หนึ่งในของฝากของเรือที่กำลังคิดว่า <laughs> อยากจะซื้อกลับไปดีไหม คือเป็นแก้วลาย Doulos Hope นะ มันก็มันก็เก๋ดีนะ เพราะว่าถ้าไปที่อื่นอ่ะ คือไม่มีแน่นอน มีแค่ที่บนเรือนี้แน่นอน ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย ยูนิตนะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นเอง นอกเหนือจากที่จะมีขายแล้ว มี section แจกฟรีด้วยนะ นี่นี่มีป้ายฟรีอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็น ซีดี ซีดีเพลง ซีดี อ่า เกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ลองมาเลือกดูได้ ที่คำว่าฟรีนี่นะ ที่คำว่าฟรี ตะกร้านู้นก็มีตะกร้านู้นด้วย นี่ นอกจากที่จะใครบอกว่าที่นี่จะมีแต่หนังสือราคาปกติทั่วไปนะ section ที่ buy one get one free ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกแบบนี่ เป็นเกี่ยวกับ หนังสืออาหารใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นหนังสืออาหารนะ เนี่ย การกินอาหารให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนังสือพวกพันธุ์พืชก็มี นี่ อย่างเล่มนี้สองร้อยยูนิตก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ เนี่ยถ้าใครสนใจหนังสือที่แบบราคาไม่แพงก็มาซื้อได้นะ หลังจากที่เราก็เดินมาสักพักหนึ่งใช่ป่ะ ไม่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 วายซื้อจนได้ เป็นแก้วราคาสองร้อยยูนิตสองร้อยยูนิตก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท จริงๆอ่ะก็ของที่ระลึกอะเนาะก็ถ้าซื้อไว้สักหน่อยก็ดี เพราะว่ามันไม่ได้เรือนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ เห็นนะ
Two hundred baht. Two hundred, perfect. Six, thank you.
Okay, can I have uh, one for chocolate and one for mix?
So one cup chocolate, one cup mixed.
Yes, and then uh, two lemon lemon tea.
Lemon tea is not cold yet,
Oh,
but so we have uh, something similar in here. Maybe you want uh,
okay. Just uh
some, some bottled drink here.
มีแฟนต้าสไป
uh เอาอะไรปะ
อะไร
อะไรก่อน
Can I have a cup of ice?
Here.
Two,
Yes.
yeah, two of those. And the, the ice cream, sorry, I just already forgot. <laughs>
อ๋อ uh, one for chocolate and one for mix.
uh, one chocolate, one mix. So two ice creams. Uh, these two is one hundred and sixty baht.
Yes. Here.
five hundred. Yeah. five hundred. And three hundred and forty in return. Three hundred and forty. Thank you.
Uh, okay.
One mixed.
โอเค อ๋อ อันนี้ก็คือว่าได้ที่นั่งแล้วนะ ด้านหลังนี้คือคาเฟ่ จริงๆแล้วบนเรือนี้ก็คือจะมีคาเฟ่ด้วย ก็ถ้าใครที่เหนื่อยๆอะไรเงี้ยมา สามารถมาสั่งคาเฟ่ด้านหลังนี้ได้นะ นี่ มีทั้งไอศครีม มีทั้งเครื่องดื่มเลย แต่ว่าอาหารจะไม่มีนะ เค้กก็จะไม่มี จะมีไอศครีมแล้วก็เครื่องดื่ม ก็มาสั่งได้นะ อยู่ด้านหลังนี้ กับวิวสวยๆแบบนี้ นี่ แม่น้ำเจ้าพระยา จะมีอะไรสวยไปกว่านี้ใช่ไหม แล้วก็บนเรือ Doulos Hope นะ อ่า ก็ได้มาเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจะอยู่ที่ อ่า ถ้วยละห้าสิบบาท ก็จริงๆ เอาจริงๆก็ไม่แพงนะ ให้เยอะมากเลยนะ ดูดิ เนี่ย ได้ ถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ย ร้อนๆอย่างเงี้ย ก็มานั่งกินไอศกรีมได้นะ ครับ ก็ตอนนี้ก็ลงมาจากเรือ Doulos Hope เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกก่อนว่าที่มาครั้งนี้ด้วยกันเนี่ย เป็นไงบ้างเรือลำนี้
สนุกดีค่ะ แปลกดีไม่เคยมา
อ๋อ เพราะว่าจริงๆอ่ะเรือลำนี้คือเขาวิ่งไป around the world เลยนะ เพื่อไปขายหนังสือใช่ไหม แล้วก็ไปมาร้อยกว่าประเทศแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามาประเทศไทยเนี่ยจะมาเป็นแบบเคยมาแล้วด้วย แล้วก็ครั้งนี้ก็คือเหมือนมาอีกรอบหนึ่ง เรือลำนี้จะเปิดถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะ แต่สำหรับคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเห็นนะก็คือมันไปแล้วนะ ไปแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นตามไปได้นะ ประเทศต่อไปที่เขาจะไปคือกัมพูชานะ ก็ถ้าใครอยู่กัมพูชาก็แวะไปได้ แต่ว่าลงทีหลังเนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นเฉยๆว่าบรรยากาศของเรือมันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยนะ กับเรือ Doulos Hope ข้างหลังอ่าข้างหน้า macthegang จะไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามกด subscribe ไปด้วยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้แจ้งเตือนคลิปนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง macthegang ด้วยนะคะ